โอเคสวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับ ในพื้นที่จังหวัดชุมพร จังหวัดนครสุราษฎร์ระนอง หรือภาคใต้หรืออาจจะภาคอื่นๆนะครับ ประสบปัญหาฝนตกนะฝนตกตอนนี้ฝนตกยาวนานเลยนะฝนตกยาวนานเลยนะ สิ่งที่เจอปัญหาก็คือว่านะบางท่านอาจจะไม่ได้เตรียมพร้อมเรื่องโรคไม่ได้จัดเรื่องไตรโคเดอร์มา อาศัยการฉีดสารเคมีลงดินมันก็มีปัญหาในเรื่องของต้นป่วยนะเรื่องอื่นๆมากมายปัญหาฝนนะ ปัญหาฝนตัวเดียวอ่ะวันนี้ผมมาให้ดูในลักษณะที่แบบฝนตกยาวนานติดต่อนะสวัสดีพี่จรวยครับสวัสดีพี่บูมครับ คือฝนตกติดต่อยาวนานจนเราไม่สามารถฉีดพ่นสารป้องกันจัดแมลงได้นะครับใบเนี่ยกลับกลายเป็นว่าใบเนี่ยเป็นใบเพกับเพสลาดไปแล้วนะใบก็เล็กนะครับเห็นไหมครับเพราะเหตุผลอะไร นะครับน้องดูนะฮะนี่ฮะนี่ อ่ะดูก่อนเนาะนี่คือเพลี้ยไก่แจ้นะ อันนี้คือเพลี้ยไก่แจ้นะครับเห็นไหมครับเดินอยู่แล้วก็มีตัวเพลี้ยไฟตัวเล็กๆอยู่ตามร่องใบ นะครับเพลี้ยไฟเพลี้ยไก่แจ้นะนี่เพลี้ยไฟเพลี้ยไก่แจ้นะครับ หนอนนะหนอน เห็นหนอนไหมครับ นี่หนอนเนี่ย นั่นหนอนเนี่ยหนอนหนอนนะเห็นหนอนไหม หนอนเนี่ยเนี่ยหนอนเนี่ยหนอนกินรูพรุนอยู่เห็นไหมอ่า อันบนสุดนะเพลี้ยจักจั่นฝอยเห็นไหมเพลี้ยจักจั่นฝอย นะครับ เข้าทำลายนะในระยะใบอ่อน นะด้วยสาเหตุจากไม่ใช่ไม่อยากฉีด อยากฉีดพ่นอยากกำจัดครับ แต่ว่าสภาพอากาศไม่เอื้อไม่เหมาะสมสวัสดีครับตาขุนฝนตกยาวจริงครับพี่อุดมพรนะครับ เพราะนั้นเรื่องนี้ในบางครั้งไม่ใช่เราไม่รู้ชาวสวนนะครับแต่เราทำไม่ทันเราทำไม่ได้ นะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้เห็นไหมหนอนเดินเห็นไหม นี่หนอนเดินดึบดับดึบดับดึบดับเนี่ยครับ ซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วนะครับมันจะสร้างปัญหาให้เราในสภาพอากาศแบบนี้แหละครับ อ่าเพราะนั้นความเสียหายอาจจะต้องมีบ้างนะครับที่เห็นเนี่ยหนอนอยู่ข้างบนเพลี้ยจักจั่นฝอยอยู่ข้างล่างนะครับ ดูดกินน้ำเลี้ยงนะครับอันนี้ ยอดเนี่ยมันแทงมานานแล้วนะครับตั้งแต่ฝนเนี่ยครับแต่ว่าเราทำอะไรกับมันไม่ได้เลยนะเนี่ยใบบิดเบี้ยวใบเป็นคลื่นนะเป็นร่องเงี้ยฮะ เหตุผลอะไรนะด้วยสภาพอากาศมันไม่มีแดดมานานมันจะเอาอะไรมาสังเคราะห์แสงนะครับ ต้นทุเรียนก็หลังจากกระบวนการตัดลูกนะอ่าตัดลูกเสร็จไปนะอ่าเราก็ทำอะไรกับมันไม่ได้นะนี่คือสิ่งที่เราเจอนะ อ่าเนี่ยพี่ๆทุกคนก็จะเจอคล้ายๆกันในสภาวะอากาศแบบนี้นะครับ เนี่ยดูนะนี่ดูเพลี้ยจักจั่นฝอยเห็นไหมตรงร่องใบอ่ะเห็นไหม กับเพลี้ยไก่แจ้เนี่ยอยู่ด้วยกันเลยฮะไม่ใช่ตัวแก่เพลี้ยไก่แจ้นะตัวด้านล่างอ่ะเห็นไหม อ่าเนี่ยหนอนหายหนอนหายหนอนหายไปไหนไม่รู้นะ โอเคนะ ทีนี้ เมื่อเข้าใจแล้วนะครับ เพราะนั้นการใช้สารเคมีเนี่ยต้องหาจังหวะอากาศแบบเปิดเปิดแบบช่วงหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงฉีดให้มันถูกตัวล้างแบบน็อกเลย แนะนำก็คือเอาพวกกลุ่มไบเฟนทรินนะครับไบเฟนทรินเลยนะ บวกกับกลุ่มพวกเอ่อ คาร์โบซัลแฟนก็ได้นะทีนี้เรามาดูเห็นไหมลักษณะอาการของเพลี้ยจักจั่นฝอยเนี่ยเห็นได้ชัดเห็นไหม เห็นได้ชัดว่าลักษณะเนี่ยเนี่ยมันมันมีอาการเหมือนเป็นเป็นโรคแต่มันไม่ใช่เป็นโรคขอบแห้งๆอย่างเงี้ยนะ เนี่ยคือลักษณะอาการของเพลี้ยจักจั่นฝอยชัดเจนนะครับ อยู่ตามชุดของใบอ่อนนะครับเนี่ยชัดเจนแน่นอนนะเนี่ยเห็นไหม นี่คือเพลี้ยจักจั่นฝอยเข้าทำลายนะครับ นะส่วนเพลี้ยไฟทำลายใบมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะใบบิดใบพวกนี้นะครับ อ่ะทีนี้เราก็มาดูที่พื้นนะ ดูที่พื้นเนี่ยเห็นไหม ที่พื้นเนี่ยเห็นไหมครับว่าใบอ่อนๆอย่างเงี้ย เห็นไหมครับ ใบอ่อนๆอย่างเนี้ยนะครับเนี่ย เนี่ยมันหลุดทำลายอย่างไรไม่ใช่ว่า เราจะไม่รู้และเข้าใจนะฮะปัจจุบันคือเราทำไม่ทันนะฮะ คำว่าทำไม่ทันพี่ก็น่าจะเข้าใจนะว่าทำไม่ทันมันคืออะไรนะฮะนะครับคือทำไม่ทันนะครับ พวกนี้ครับคือใบอ่อนร่วงๆเนี่ยมันเกิดจากเพลี้ยจักจั่นฝอย เห็นไหมว่าขอบล่างเนี่ยแห้งๆเนี่ยครับเนี่ยครับมันดูดน้ำเลี้ยงฮะมันดูดน้ำเลี้ยงก็เจอปัญหานะ เพราะนั้น ในตรงนี้เนี่ย พี่ต้องเตรียมเครื่องมือพี่ต้องเตรียมยา พี่นะฮะพี่ต้องจับจังหวะอากาศ นะจะเช้าเที่ยงเย็นก็ได้ เรื่องอาหารเสริมไม่ต้องไปใส่มันเพราะแดดมันมัวขนาดนี้ฝนขนาดนี้ไม่ต้องไปยุ่งมันเรื่องอาหารเสริม เอาแค่เรื่องแมลงให้ได้ก่อนนะเรื่องโรคให้มาก่อนนี่ยังไม่พูดถึงในโรคของโรคใบติดนะ โรคใบติดนี่พูดถึงเรื่องนี้อ่าเนี่ยเห็นไหม อันนี้ก็จะเป็นพวกกลุ่มไข่ไข่อะไรครับ ไข่ของเพลี้ยไก่แจ้ไงนี่เห็นไหม เนี่ยไข่ของเนี่ยดูดน้ำเลี้ยงบ้างแล้วเห็นไหมใบเล็กบิดโค้งงอเห็นไหม อันนี้นะฮะเกิดจากแมลงปากดูด นะครับปากดูดก็มีเพลี้ยไฟเพลี้ยไก่แจ้เพลี้ยจักจั่นฝอยเห็นไหมวิ่งอยู่บนมือข้างบนน่ะตึ๊กๆนั่นคือเพลี้ย เพลี้ยจักจั่นฝอยนะครับเพราะนั้นการสำรวจต้องสำรวจทั่วๆแปลงยอดอาจจะเดินเสมอบ้างไม่เสมอบ้างก็ต้องดูนะเนี่ยเห็นไหม เนี่ยดูนะร่องใบเห็นไหมครับเนี่ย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 พวกเนี้ยใบที่หล่นเนี่ยคือเกิดจากเพลี้ยจักจั่นฝอยเนี่ยผมให้ดูนะ ผมให้ดูอ่ะอยู่ในร่องร่องใบเลยอ่ะ ร่องใบเนี่ยอ้าวฮึบน่ะนี่เพลี้ยไฟ เพลี้ยไฟเดินอยู่เนี่ยเดินตรงๆเพลี้ยไฟเนี่ยอยู่ตรงกลางใบเนี่ยเดินตรงๆ แต่ถ้าเดินเอียงๆเนี่ยเพลี้ยจักจั่นฝอยอ่ะเดินเอียงๆเพลี้ยจักจั่นฝอยนะ โอเคนะครับเพราะนั้น ในช่วงจังหวะปลอด ปลอดปลอดฝน หนึ่งถึงสองชั่วโมงนะครับ อัดไปเลยครับเช้าเที่ยงเย็นเนี่ยยังไงพี่ก็จับจังหวะบอกคนงานหรือบอกตัวเองเลยว่าต้องทำนะ นี่คือเพลี้ยไก่แจ้เนี่ยอยู่กันเป็นคู่นะดูโอเลยนะอันนี้เอาไป เห็นไหมตรงกลางใบก็เพลี้ยจักจั่นฝอยนะเพราะนั้นในช่วงนี้ฝนตกมากยอดก็เดินหลังการการตัดแต่ง หลังการการตัดลูกเพราะนั้นต้องเข้าใจเนาะใบอ่ะ มันอย่าให้มันหล่นก็พอใบมันเล็กไม่เป็นไรขอให้มีใบเดี๋ยวค่อยไล่ไล่อาหารทางดินเอานะ ประมาณนั้นเนี่ยฮะอ่าไม่มีใครหรอกครับไม่โดนเพราะว่าอะไรฮะเพราะไม่รู้จะเวลาไหนฉีดได้ นะฉีดไม่เกินครึ่งชั่วโมงฝนตกฝนตกทั้งวันทั้งคืนนะ เพราะนั้นในจังหวะอากาศเปิดนะครับอย่าลืมอย่าพลาดนะฮะนี่ถ้าเกิดสนใจตัวสินค้านะครับ น้องไม้โอ้มาครบเลยใช่พี่กิติพงศ์นะมาครบเลยครับพี่เพราะนั้นสนใจสินค้าน้องไม้จัดส่งได้ถึงบ้านในสภาวะสถานการณ์โควิดนะครับน้องไม้น้องเมย์แอดมาได้เลยผมจัดไว้ให้แล้วสี่ชุดนะครับเพราะนั้นการเตรียมสารเคมีเนี่ยนะครับบอกได้เลยว่ามันก็จะมีระยะ หางดาบอ่านะครับใบใบใบกำลังตั้งปลีหางดาบใบกำลังกลาง นะครับแล้วก็ใบเพสลาดเข้าแก่เพราะนั้น ชาวสวนฉีดสามถังห้าถังสิบถังจัดยาให้ครบทั้ง ทั้งสี่ครั้งเลยนะครับเพราะว่าถ้าอาวุธพร้อมนะเครื่องมือพร้อมคนพร้อมนะครับ ก็มันจะลดความเสียหายได้ไม่ใช่แบบหนึ่งวันนะไปดูตรวจแปลงอีกวันไปซื้อยานะอีกวันมาฉีดสามวันเรียบร้อยครับหมดอันนี้บอกตรงว่าเมื่อวานก็ตกหนักตกติดต่อเลยไม่มีโอกาสได้แบบได้ฉีดนะฮะวันนี้เช้ามาเก็บเรื่อยๆฮะบางครั้งเนี่ยเก็บเนี่ยไม่จำเป็นเก็บทีเดียววันเดียวหมดครับอาจจะฉีดทีเดียวสามวันนะเพราะว่าอะไรฮะวันนี้เก็บได้สองชั่วโมงวันพรุ่งนี้เก็บได้สองชั่วโมงพรุ่งนี้เก็บได้สองชั่วโมงก็ต้องทำครับเพราะลดความเสียหายนะครับไอ้ตรงนี้นะครับลดความเสียหายจากแมลงนะครับไม่ว่าจะเป็นเพลี้ยจักจั่นฝอยข้างบนนี่นะนี่นี่นี่เดินเอียงๆเนี่ยเพลี้ยจักจั่นฝอยเพลี้ยไก่แจ้หนอนอยู่ใต้ใบเนี่ยไม่รู้ไปไหนแล้วดึบๆอยู่นะแล้วก็อ่า เพลี้ยไฟนะต่างๆเหล่านี้โอเคผมโค้ชตู่ครับขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับก็ปัญหาเหล่านี้ทำสวนทุเรียนเราต้องเรียนรู้และเข้าใจนะครับเรารู้ทุกอย่างครับแต่เทวดามันไม่เอื้องั้นก็ต้องเตรียมอาวุธให้พร้อมนะครับผมโค้ชตู่ All About Durian ครับขอบคุณครับที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามขอบคุณครับ